แต่ละกดเวลาขึ้นค่ะ
อ่า
ชื่ออะไรคะทำงานอยู่ที่ไหน มีลูกกี่คน มีแฟนกี่คน
ทีละคำถามด้วยค่ะ
อ่า
ตอบไม่ทันค่ะ
อ่า ผมเป็นตชดครับ เป็นตำรวจพลร่มครับ ชื่อดาบตำรวจสัมฤทธิ์ หารโกธาครับ อ่า ปัจจุบันทำงานอยู่ค่ายนเรศวรอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เอออย่ามาไกลดิ <laughs> มีมีลูกแล้วสองคนดื้อดื้อ
อุ้ยนึกว่าเป็นโสด
ใจยากก็ใจยากอ่ามีเมียแล้วหนึ่งคนนะครับมีเมียหนึ่งคนเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากิ๊กกิ๊กนับไม่
<laughs>
อ่า
ถ้วน กิ๊กนับไม่ถ้วน
แล้วเบอร์เบอร์เบอร์
ตัวเองถามเธอกิ๊ก
เบอร์โทรศัพท์ของผมครับ เบอร์โทรกลางวันก็ศูนย์แปดหกสามห้าห้า
ระบบอะไร
ห้าสองหกหนึ่ง
ระ
ถ้าคือใครย่าแฝกโทรไปก็จะโทรกลับนะครับ เบอร์นี้กลางวันนะครับ
ระบบระบบอะไรคะ
ระบบ True True
โอเคค่ะโทร
ใครโทรไปก็โทรกลับครับ
ค่ะ
แล้วกลางคืนก็ศูนย์แปดหก สี่หนึ่งสองสามสองหกหนึ่งอันนี้ใช้ระบบกลางคืนนะครับ อ่าก็ยินดีกับเครือข่ายย่าแฝกทุกคนนะครับ ขอให้ย่าแฝกจงเจริญเจริญครับครับ
ค่ะขอบค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
เบอร์